ในสมัยเด็กๆผมอยู่กับยายสองคน ตั้งแต่จำความได้ก็มียายคนเดียวนี่แหละที่เลี้ยงดูผมมาจนเติบใหญ่ ครั้งหนึ่งผมเคยถามถึงพ่อแม่แท้ๆ แต่แกกลับให้คำจำกัดความกับแม่ผมว่านางลูกไม่รักดี แม่ท้องผมตอนที่อายุย่างยี่สิบ แกออกจากมหาวิทยาลัยกลางคันมาเลี้ยงลูก เงินขายข้าวขายนาที่ยายส่งเสียให้เล่าเรียนก็สูญเปล่าไปเพราะความเกเรของแม่แท้ๆแล้วปัญหาทุกอย่างมันก็เริ่มเกิดขึ้นหลังจากนั้น ซึ่งทำให้ผมต้องสำนึกเสียใจกับเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต สัมผัสสยอง สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับ หลังจากแม่คลอดผมแม่ก็เลี้ยงดูผมจนถึงประมาณสองขวบก็ทิ้งผมไว้กับยายแล้วหายหน้าไปกับผู้ชายอื่น อันที่จริงแล้วผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพ่อผมเป็นใคร คิดว่าคงเป็นไอ้พวกผู้ชายที่มันหลอกฟันผู้หญิงไปทั่วนั่นแหละ ตั้งแต่แม่จากไป ผมก็อยู่กับยายสองคน ตอนนั้นแกอายุเกือบหกสิบแล้ว ความจริงแกปูนนี้ควรอยู่บ้านเลี้ยงหลานตามที่เขาว่ากัน แต่ในเมื่อลูกไม่รักดีหนีไป แล้วยังมีหลานที่ต้องเลี้ยงอย่างผมอีก แกจึงจำเป็นต้องทอสังขารลำบากตรากตรำ รับจ้างปลูกข้าวในนาอยู่ทุกวันเพื่อหาเงินมาใช้จ่าย ที่บ้านเรายากจนมาก เราสองคนอยู่ในกระท่อมสังกะสีโทรมๆหลังหนึ่ง พอถึงหน้าร้อนก็ร้อนจนแทบจะละลาย พัดลมไม่มีหรอก อยากนอนให้ได้ก็ต้องเปิดประตูหน้าต่างบานกว้างๆอาศัยลมจากข้างนอกพัดเข้ามา แล้วพอถึงหน้าฝนก็ต้องเตรียมกะละมังมารองน้ำฝนที่หยดลงจากหลังคาที่รั่ว ถึงอย่างนั้นเราก็ยังอยู่ที่บ้านหลังนั้นได้ ในความทรงจำยายไม่เคยตีผมเลยสักครั้ง ไม่ว่าจะดื้อแค่ไหนก็ตาม แม้แต่ด่าผมยังจำไม่ได้แล้วว่าเคยโดนด่าตอนไหนบ้าง ในทุกๆวันแกจะทำกับข้าวให้กิน ซักผ้าดูแลผมอย่างกับลูกคุณหนู คงเพราะยายใจดีละมั้งครับ ตอนเด็กๆผมเลยเป็นคนค่อนข้างเอาแต่ใจตัวเอง โดยเฉพาะกับยาย หากผมอยากได้หรืออยากกินอะไรต้องได้ ไม่อย่างนั้นแล้วผมจะโมโหร้ายใส่ยาย หรือไม่ก็งอแงมากๆ จนยายต้องไปหามาให้ตามที่ต้องการ มันเลยติดเป็นนิสัยของผมครับ แต่กับเพื่อนที่โรงเรียนผมไม่สู้คนเลยครับ เรียกได้ว่าเหงาเป็นหมาหงอยเลย เพราะตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองไม่มีดีอะไรสักอย่าง เป็นแค่เด็กจนๆคนหนึ่ง ต่างกับเพื่อนคนอื่นๆที่พ่อแม่รวย ได้ใส่ชุดนักเรียนสะอาดสะอาดรองเท้าแพงๆ แต่ผมใส่เสื้อเก่ารองเท้าขาดที่ได้มาจากรุ่นพี่อีกทีหนึ่ง แล้วผมก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่บ้านรวย มันอยู่ข้างบ้านผมนี่แหละ ที่บ้านมันมีทั้งทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าและอะไรเยอะแยะไปหมด รวมไปถึงเกม PlayStation ด้วย ในสมัยนั้นเกมมวยปล้ำเอ่ยทหารจิ๋วเอ่ยฮิตกันมาก พอถึงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เพื่อนๆจะพาไปเล่นเกมที่บ้านมัน แต่ผมไม่ได้เล่นกับเขาหรอกครับเพราะมันไม่ให้เล่น เลยได้แต่ยืนดูเฉยๆถึงอย่างนั้นก็มีความสุขแล้วครับ บางครั้งผมยังแอบคิดอยู่ว่าอยากขโมยเครื่องเล่นเกมมัน แต่ที่ไม่ทำเพราะบ้านตัวเองไม่มีทีวี ขโมยมาก็ไม่รู้จะไปเล่นที่ไหนอยู่ดี ว่าแล้วก็อิจฉาเพื่อนคนนี้จริงๆครับ มีทั้งบ้านรถพ่อแม่ตายาย ครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้า ผมว่ามันเป็นคนที่โชคดีที่สุดในโลกแล้ว ผมอยากไปเป็นลูกหลานคนที่บ้านนั้นมากก็เลยพยายามไปบ่อยๆ ด้วยหวังว่าจะได้เล่นเกมกับเพื่อน หรือไม่อาจจะมีคนใดคนหนึ่งเกิดสงสาร ให้ของกินอร่อยๆ ไม่ก็ค่าขนมเล็กๆน้อยๆก็ยังดี แต่ความจริงผมไม่เคยได้เลยครับ เพราะคนบ้านนั้นไม่ค่อยเป็นมิตรกับผมและยายเท่าไหร่ อยู่บ้านใกล้กันก็จริงแต่ไม่เคยเหลียวแลมาช่วยอะไรเลย แถมยังมองด้วยสายตารังเกียจดูถูกกันสุดๆผมก็งงใจตัวเองอยู่เหมือนกัน ที่อย่างหน้าด้านไปที่บ้านหลังนั้นอยู่ได้ จนวันหนึ่งก็มีเหตุการณ์ทำให้ผมไม่อยากไปบ้านหลังนั้นอีก แต่จะพูดให้ถูกก็คือ เขาห้ามผมเข้าบ้าน วันนั้นเย็นมากแล้ว ผมยังดูเพื่อนๆเล่นเกมกันที่บ้านหลังนั้นเหมือนเช่นเคย ยายผมก็มาตาม แต่ด้วยความที่ยายเพิ่งเสร็จจากไปปลูกข้าวมา ตัวแก่เลอะไปด้วยดินโคลน พอถอดรองเท้าเดินเข้าไปในบ้านของพวกเขา บนพื้นกระเบื้องใสๆก็มีแต่รอยเท้ายาย พอป้าบัวแม่ของเพื่อนผมมาเจอเขาก็โมโห ด่ายายผมยับเลยครับ ยายผมถึงกับก้มหน้าเงียบไปเลย หน้าซีดยืนตัวสั่น แล้วมีอยู่คำหนึ่งที่จำฝังใจผมมาจนถึงตอนนี้ คือคำที่ป้าแกพูดว่า รู้ว่าตัวเองเปื้อนดินก็อย่าเข้ามาสิ ที่นี่ไม่ใช่บ้านสังกะสีสกปรกสกปรกของยายนะ พอได้ยินคำนี้ผมก็ถึงกับอึ้งไปเลยครับ ยายรีบจูงมือผมออกจากบ้าน โดยที่ยังได้ยินเสียงป้าแกตะโกนไล่หลังมาว่าห้ามผมไปที่บ้านหลังนั้นอีก เมื่อกลับถึงบ้านยายผมก็นั่งซึม ขนาดผมเป็นเด็กที่ไม่ค่อยรู้ประสีประสา ยังรู้สึกตกใจกับคำพูดที่หยามกันขนาดนั้น ยายแกก็คงเจ็บใจและเสียความรู้สึกมากๆ แต่แกแค่ไม่พูดมันออกมา แล้วตั้งแต่นั้นมา ผมก็ไม่ไปที่บ้านหลังนั้นอีก จนวันหนึ่ง มันก็เกิดเรื่องที่จำเป็นจริงๆที่ต้องไปที่บ้านหลังนั้น และผมต้องสำนึกเสียใจกับเรื่องนี้ไปตลอดชีวิต เรื่องมีอยู่ว่า ตอนนั้นโรงเรียนจะพานักเรียนไปเที่ยวสวนสัตว์ในวันพฤหัสที่จะถึงนี้ โดยทุกคนต้องสวมเสื้อพละของโรงเรียนไป แล้วทีนี้ก่อนถึงวันพฤหัสที่เป็นวันพุธ นักเรียนทุกคนต้องสวมเสื้อพละไปโรงเรียนอยู่แล้ว แน่นอนว่าหลังเลิกเรียน ผมต้องรีบซักชุดพละตากเพื่อให้แห้งทันที่จะใช้รุ่งเช้าของอีกวัน เมื่อเลิกเรียนกลับบ้าน ผมก็ถอดเสื้อพละโยนใส่ตะกร้า แล้วบอกยายว่าให้รีบซักทันทีเพราะต้องใช้พรุ่งนี้ แล้วผมก็ออกไปเที่ยวเล่นอย่างสบายใจ เพื่อนๆคงมีคำถามว่า แล้วทำไมไม่ซักเอง ซึ่งผมคงต้องตอบว่ามันติดนิสัยไปแล้วเพราะยายซักผ้าให้ตลอด หลังเที่ยวเล่นกลับบ้านมาตอนเกือบจะสองทุ่ม ผมอาบน้ำและกินข้าวที่ยายทำไว้ให้ ก่อนเข้านอนเวลาประมาณเกือบสี่ทุ่ม ผมนึกถึงเสื้อพละขึ้นมาได้ จึงถามยายว่าซักแล้วหรือยัง ยายหน้าตาตื่นแล้วพูดว่า
เออว่า ยายลืมไปเลย
เท่านั้นแหละครับผมโมโหขึ้นมาทันที
โหยาย ผมก็บอกแล้วไงทำไมลืมอ่ะ เออเออยายยุ่งมากก็เลยลืมไป เดี๋ยวไปซักให้ตอนนี้เลย
ว่าแล้วแกก็ยันตัวลุกขึ้นอย่างยากลำบากเพราะคงเมื่อยจากการทำงานมา ก่อนจะเดินไปหยิบเสื้อพละในตะกร้าที่อยู่หน้าห้องน้ำ ผมคิดว่าซักตอนนั้นคงแห้งไม่ทันแล้ว ก็เลยบอกยายว่าไม่ต้องซักแล้ว ยายตอบว่า
ไม่เป็นไรแห้งทันอยู่มั้ง
ผมเถียงไปว่ามันแห้งไม่ทันแน่ๆแล้วก็งอแงขึ้นมา บ่นยายว่าทำไมไม่ซักผ้าให้ มัวแต่ไปทำอะไรก็ไม่รู้ บ่นไปก็เตะตู้ทำลายข้าวของไปด้วย ตอนนั้นยายคงรำคาญมากแกปาเสื้อใส่หน้าผมแล้วพูดว่า
หยุดได้แล้ว วันนี้ยายเหนื่อยมากนะ
ผมหยิบเสื้อพละปาใส่ยาย พอเห็นไข่ไก่ที่วางอยู่ข้างๆก็หยิบขึ้นมาง้างมือจะปาใส่ยายอีก ที่ทำอย่างนี้เพราะตอนนั้นผมคิดไม่ได้จริงๆครับว่าอะไรควรทำไม่ควรทำ ยายผมนิ่งพูดว่า
มึงปามาสิ มึงก็เหมือนแม่มึงนั่นแหละ
เท่านั้นแหละครับผมปาไข่ไปเลย ตั้งใจปาลงพื้นแต่ไปโดนหน้าแข้งยายจนเลอะไปหมด ยายผมนิ่งไปครู่หนึ่งถอนหายใจหยิบเสื้อพละขึ้นมาแล้วพูดว่า
เดี๋ยวยายจะซักแล้วไปขอให้อีบัวมันปั่นแห้งให้
ว่าแล้วแกก็หันหลังเดินเข้าไปในห้องน้ำ ผมไม่พูดอะไรต่อ ในใจคิดว่าถ้ากล้าไปหาป้าบัวอีกก็ลองดูคงโดนด่าเหมือนเดิมแน่ จากนั้นผมก็เข้าไปอยู่ในห้องนอน ยายซักเสื้อจนเสร็จแล้วก็เดินออกจากบ้านไปที่บ้านป้าบัว ซึ่งเวลานั้นค่อนข้างดึกแล้ว ใครๆต่างก็นอนหลับพักผ่อนกัน แต่ว่ายายผมยังมีหน้าโผล่ไปที่บ้านหลังนั้นอีก ไม่นานผมก็ได้ยินเสียงยายตะโกนเรียกป้าบัว จึงรีบเดินออกมาจากห้องนอนไปดูที่หน้าบ้าน แล้วก็เห็นว่า ข้างบ้านป้าบัว มีป้าบัวกับยายผมยืนอยู่ข้างๆเครื่องซักผ้า ผมเห็นยายผงกหัวให้ป้าบัวอย่างกับคนทำอะไรผิด ซึ่งป้าบัวก็ตวาดเสียงดัง จนผมได้ยินชัดเลยว่า
แล้วมาทำไมเวลาดึกดึกเดินเดินอย่างนี้ฮะ รู้ว่าจะใช้ก็ไม่ซักตั้งแต่เช้ารำคาญจริงๆเลย รีบซักแล้วก็รีบไปซะ
ยายผมไม่เถียงสักคำ แกโยนเสื้อใส่ช่องปั่นแห้งอย่างไว ป้าบัวก็หมุนตัวตั้งเวลาให้ แล้วเครื่องปั่นแห้งก็เริ่มทำงาน เหตุการณ์ที่ผมเห็นนั้น ทำให้ผมรู้สึกจุกขึ้นมาในใจอย่างบอกไม่ถูก ถึงผมจะดื้อแค่ไหนแต่ก็รักยาย แล้วพอได้เห็นยายยอมไปให้เขาด่าแบบนั้น ผมก็รู้สึกผิดเอามากๆมันจุกอยู่ในอกจนพูดอะไรไม่ออกเลยครับ นี่ตอนนั้นป้าบัวยืนกอดอกอยู่ข้างๆยาย หน้านิ้วคิ้วขมวด ดูไม่พอใจเอามากๆทั้งสองกำลังรอให้เครื่องปั่นหยุดหมุนเพื่อจะเอาเสื้อ ซึ่งมีอยู่จังหวะหนึ่ง ผมเห็นป้าบัวมือลูบแขนไปมาเหมือนกับหนาวเอามากๆพอเครื่องปั่นแห้งหยุดป้าบัวก็ล้วงเสื้อขึ้นมาโยนใส่ยาย แล้วพูดว่า
ไปไปคนจะหลับจะนอน
ยายผมรีบผงกหัวขอบคุณ แล้วหันหน้าเดินออกทางรั้วหน้าบ้าน จังหวะนั้นผมรีบปิดประตูเข้าบ้านทันที แต่แล้วผมก็ต้องชะงักหัวใจหล่นแวบไปอยู่ที่ตาตุ่ม รู้สึกชาไปทั้งตัว เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นร่างร่างหนึ่งคล้ายกับยายนอนหงายอยู่ตรงประตูห้องน้ำผมยืนค้างอย่างไม่เชื่อสายตา เพราะสิ่งที่ผมเห็นนั้นคือร่างของยาย ผมค่อยๆก้าวเข้าไปดูยายที่นอนอยู่หน้าห้องน้ำ คราวนี้ชัดเลยครับ ยายผมนอนตาเบิกโพรง ที่หัวมีเลือดไหลออกมา ผมถึงกับตะลึงตาค้าง แล้วยายคนที่เดินไปหาป้าบัวล่ะเป็นใครกัน ผมคิดแล้วหันกลับไปมองยายด้วยความตกตะลึงไม่หาย แล้วก็ได้เห็นสิ่งสิ่งหนึ่ง ที่ทำให้ผมต้องเสียใจไปตลอดชีวิต นั่นคือรอยลื่นตรงหน้าห้องน้ำ เป็นรอยไข่แดง มันคือไข่ที่ผมปาใส่ยาย ไม่มีคำพูดไหนจะมานิยามตัวผมได้อีกแล้วว่าเลวขนาดไหน ผมอยากจะสาปตัวเองให้ตายตายไปไม่ต้องเกิดมาอีก แต่แล้วในขณะที่ยืนค้างอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงคนพยายามเปิดประตูหน้าบ้าน พร้อมกับคำพูดที่ว่า
ไอ้หนู เปิดประตูให้ยายหน่อย ยายเอาเสื้อมาให้แล้ว
ผมรู้สึกเย็นวาบขนลุกไปทั้งตัว ยายคงกลับมาถึงบ้านแล้ว ยายเคาะประตูอีกสองสามครั้งแล้วพูดว่า
ไอ้หนู เปิดประตูเร็วสิวะ ไม่เอาเสื้อหรือไง
ตอนนั้นผมทำตัวไม่ถูก มันรู้สึกตกใจ กลัวหรือเสียใจ ผมก็บอกไม่ถูก รู้เพียงแต่ว่ายายพยายามจะเปิดประตูเข้ามาให้ได้ ผมไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยพูดออกไปว่า
ยาย ยายยังอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่เหรอ ยายไม่รู้จริงๆเหรอ
แล้วอยู่ๆยายก็เงียบไป เหมือนกับแกเพิ่งจะรู้ตัว ก่อนที่สักพักจะพูดขึ้นมาว่า
ไม่มีกูแล้ว ต่อไปมึงอย่าดื้อล่ะ กูจะไปแล้ว ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะ
ผมได้ยินเพียงเท่านั้น แล้วทุกอย่างก็เงียบหายไป ผมรอจนแน่ใจว่ายายไปแล้ว ก็รีบออกจากบ้านไปหาเพื่อนบ้าน แล้วบอกว่ายายผมล้มอยู่ที่หน้าห้องน้ำ จากนั้นลุงแกกับชาวบ้านคนอื่นๆก็พากันมาดู เมื่อพบว่ายายผมเสียแล้วก็แจ้งกู้ภัยมารับศพ ตอนที่ย้อนกลับไปที่บ้านหลังนั้น ผมเห็นเสื้อพละห้อยอยู่ที่หน้าประตูบ้าน ในสภาพที่เกือบจะแห้งแล้ว ผมมองมันก็จุกอยู่ในอก น้ำตาไหลออกมาโดยห้ามเอาไว้ไม่ได้ เสื้อผืนนั้นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ยายฝากเอาไว้ให้ ก่อนที่แกจะจากไปโดยไม่มีวันกลับมาอีก จวบจนทุกวันนี้ผมก็ยังเสียใจไม่หาย และที่นำเรื่องนี้มาเล่า ผมแค่อยากบอกลูกๆหลานๆทุกคนว่า ในตอนที่ยังมีพ่อแม่อยู่ หรือใครที่อยู่กับปู่ย่าตายาย ก็ขอให้รักพวกท่านมากๆดูแลท่านให้ดีๆ อย่าดื้ออย่าเกเรเชื่อฟังที่ท่านบอก เพราะเมื่อท่านจากไปแล้ว ก็ไม่มีวันที่ใครจะมาแทนที่ท่านได้อีก หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า
สัมผัสสยอง